สวัสดีครับผมเบริฟเฟอร์ นี่คือ SCUM แต่ไม่ได้มาเล่น คลิปนี้จะมาสร้างรั้วโชว์ครับ สร้างรั้วให้หมามันดูว่าสร้างรั้วตรงๆทำยังไง โดยไม่เป็นแอดมินอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูก่อน ผมไม่ได้อยู่ใน single player นะ ผมอยู่ในเซิร์ฟที่เล่นใน live stream นี่แหละ มาเดี๋ยวเช็คให้ดู มันบอกว่า set god mode แล้วจะเป็นอะไรวะ จะสร้างรั้วตรงได้ใช่ไหม มันมีหมา มีช่อง SCUM ขยะอยู่ตัวนึงมาเห่า นี่ฮะ กูไม่ใช่แอดมินนะ ดูนะ เสกไม่ได้นะ นี่ไง set god mode ไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวสร้างให้ดูว่าสร้างยังไงให้มันตรง ซึ่งมันก็เรื่องปกติปะวะ ไอ้เหี้ยสร้างบ้านมันก็ต้องตรง อ่ะ wooden wall นี่นะ ตรงธงเลยนะครับ ผมจะสร้างแบบนี้ แล้วลากยาว ซึ่งแม่งก็ไม่น่าจะแปลกอะไร เราต้องสร้างบนพื้นที่มันสม่ำเสมอ เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้พื้นมันลาดเอียง เราต้องสร้างบนพื้นที่มันเท่ากัน ในเขตธง เออ ช่องมันอัพ SCUM เว้ย ยอดวิวกูคงเยอะแหละ มันไส้ ด่าแม่งซะหน่อย เบแม่งจัดฉากแม่งเป็นแอดมิน อ่ะ อันนี้ตรงละ อ่ะ นี่คือตรงนะครับ นี่คือตรงนะครับ ผมทำยังไง ผมกด shift แล้วก็ลากปกติเลย อ่ะ เดี๋ยวปวดเยี่ยวกูเยี่ยวแป๊บ อ่ะ โอเค กูเยี่ยวเสร็จแล้ว ผมกด shift แล้วก็ลากบูปินปกติเลยนะครับ แล้วยังไงต่อ ก็ลากต่อดีวะ รอเหี้ยอะไรอ่ะ ก็แค่นี้เอง เล็งให้ตรงใช่ไหม กด F ปุ๊บ กด shift ลาก อยากได้ลาก อยากได้สวยแค่ไหนอ่ะ นี่ก็ลากไป ตรงไหม ตรงเป๊ะ อ่ะ วัดด้วยสายตาดู นี่นะ ตรงไหม ตรง แอดมินกูเป็นไหม ไม่ได้เป็น อ่ะเสกของ เสกของ ใช้ command ซ้ำไม่ได้อ่ะ spawn อะไรดี spawn item อ่ะ RPG สักกระบอกหนึ่งอ่ะ spawn ได้ไหม ไม่ได้ กูเป็นแอดมินไหม ไม่เป็น แล้วกูสร้างรั้วตรงไหม ตรง เออ <laughs> คนแม่ง อ่ะ สร้างรั้วให้หมามันดูนะฮะ แล้วก็เอาของมายัดยัดยัดอ่ะ อยากให้ตรงอีกไหมอ่ะ เลี้ยวเลี้ยวให้เขาดูหน่อย เลี้ยวให้เขาดูหน่อย ในช่องแม่งคือแบบ ตัดคลิปแบบสั้นๆ มาโชว์นะว่าแบบตัวเองยิงได้รอคนมาอวย จ้า โอเค ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เรื่องยิงไม่ว่ากัน มึงอาจจะเล่นเยอะ แต่ไม่ต้องไปสืบแล้วไปด่ามันนะฮะ ผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามีคนประเภทนี้อยู่ แล้วดูท่าทางไอ้เหี้ยนี่มันจะชอบด้วยพอทัวร์ไปลงบอก อุ้ยทัวร์นักเรียนมาลงแล้ว แล้วก็มันก็แปะเซิร์ฟ เอ้ยแปะเซิร์ฟที่มันเล่นอยู่ อุ้ยมาถล่มกูเลยหาคนเข้าเซิร์ฟ <laughs> เหงา อยากได้1,000วิว มันอยากได้วิวอะถ้าเกิดใครคิดจะไปทัวร์ลงมันอะไรก็ไม่ต้องไปด่ามันนะฮะ คนละ1 dislike แล้วออกมา อย่าไปให้ค่ามัน อันนี้ผมทำคลิปก็ถือเป็นการชี้แจงในตัวเลยให้เข้าใจตรงกันว่าเนี่ย มันสามารถลากและกด shift ได้นะครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวอีกทีนึง ลาก อันนี้แบบไม่ได้กด shift เห็นไหมมันก็จะไปตามเมาส์เรา แต่ถ้าผมกด shift นะมันจะ snap มันจะมีระบบที่เรียกว่า snap ของ base building อยู่นะฮะ ของตัวเกมเลย ไม่ต้องเป็นแอดมินก็ทำได้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยหมาขี้ฉา อ่ะแล้วแต่มึงเหอะโอเคก็ประมาณนี้ สร้างรั้วให้หมามันดูกดชิปแล้วลากตรงเป๊ะ แต่ที่มันไม่ตรงตรงนี้คือมันเป็นทางลาดขึ้นนี่ไง มันก็เลยไม่ตรง ช่อง16 ซับมาหาว่ากูจัดฉาก คือถ้ามึงอยากได้วิวเยอะๆมึงก็ไปทำคอนเทนต์มึงดีๆ ไม่ต้องแสดงออกโง่ๆขนาดนี้ก็ได้เหี้ยกูเขินแทน อ่ะอีกทิ้งลากไปอยากได้แบบไหนอ่ะถ้าเกิดมัน ถ้าเว้นช่วงเยอะแล้วก็แค่นี้พอ กะด้วยสายตา แค่เนี้ยมันก็จะไม่มีเศษๆล่องๆที่ HP มันน้อยๆ <laughs> มึงไปเอาความคิดมาจากไหนว่าต้องเซต God Mode เพื่อที่จะสร้างรั้วตรง เรียนหนังสือเยอะๆหน่อยนะ อย่าเอาแต่นั่งไล่ยิงชาวบ้านแล้วช็อตเด็ดๆมาลงช่องมึง16 ซับเองกูไม่แปลกใจเท่าไหร่ คอนเทนต์ก็ PVP ทั่วไป ก็เข้าใจได้อยากโชว์ช็อตสวยๆใช่ไหม แต่ถ้ามึงเจ๋งจริงมึงไลฟ์โชว์เลย ทำแบบกูเนี่ย มึงปรับ low เล่นอยู่เลยควาย ไปอัพคอมที่ iHAVECPU ได้นะ